หลังจากที่ทำรางสลิงแล้วนะครับท่านลูกค้ารู้ว่าที่ร้านทำการฟื้นฟูโคมไฟหน้ารถนะครับก็ทำการฟื้นฟูโคมไฟหน้ารถเบนซ์ อี สองห้าศูนย์ คันสวยคันนี้ ไปด้วยเลยทีเดียวนะครับนี่นะครับไฟที่เหลืองหมองนะครับเดี๋ยวเราจะขัดกลับมาให้สวยงามนะครับเหมือนรถ มิตซูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนี่นะครับขัดฟื้นโคมไฟเหมือนรถคันนี้นะครับกลับมาสวยงามนะครับจากไฟที่เหลืองหมองนะครับเดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะครับ ครับทำการขัดแล้วนะครับตอนนี้หัวหน้าช่างโต้งนะครับกำลังทำการขัด โคมไฟนะครับด้วยกระดาษสามร้อยยี่สิบ สี่ร้อย หกร้อย สองพันนะครับเดี๋ยวเรามาดูตอนที่เราขัดเสร็จแล้วเราพ่นคัลเลอร์เลนเข้าไปนะครับ เราพ่นกันสองคันเลยนะครับตอนนี้ก็ ซี อาร์ วี หนึ่งคันนะครับหลังจากที่ทำเบรกทำคลัตช์ทำช่วงล่างนะครับเปลี่ยนของเหลวทั้งระบบนะครับตอนนี้ก็กำลังจะรอการลงคัลเลอร์เลนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่นะครับ เหลืองหมองนะครับจะกลับมาสว่างสดใสนะครับ นี่นะครับ ก็พ่นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้นะครับ นี่นะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวเหลือเบนซ์อีกคันนึงครับเดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะครับ แล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเบนซ์ อี สองห้าศูนย์นะครับนี่ฮะ จากไฟที่เหลืองหมองนะครับก็กลับมาสว่างสดใสใหม่ดังเดิมนะครับ